สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เรามาแนะนำต้นไม้นะครับ หรือมาแนะนำการวิธีถ่ายนะครับ ถ่าย ต้นไม้ถ่ายดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ให้ใช้กล้องให้เป็นประโยชน์นะครับ ให้มันนิ่งๆอย่าไปพยายาม โยกกล้องให้มันส่ายไปส่ายมาดูแล้วมันจะเวียนหัวนะครับ เรามาถ่ายดอกไม้กันอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ผมปรับระดับอยู่ในระบบ สี่ เค โฟร์ เค นะครับ เป็นภาพไฟล์ที่ใหญ่มากนะครับ นะครับ วิธีถ่ายก็ พยายามจับ กล้องหรือจับมือถือของเรา ผมใช้มือถือนะครับ ถ่าย นะครับ มันจะคมชัด ก็จะมีลายลายพวก อ่าหน้าชัดหลังเบลออะไรนี่ครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แต่นี้เป็น ภาพปกติก่อนนะครับ ต้นไม้นะครับ ต่อไปเราไปถ่ายแบบ หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ลองไปดูกันนะครับ ตอนนี้เป็นการถ่ายหน้าชัดของใบไม้เห็นไหมครับ ข้างหลังเราจะมองมองว่ามันเป็นเบลอนะครับ มันเบลอนะครับก็เรียก หน้าชัดหลังเบลอนะครับ เป็นใบไม้กำลัง ลมพัดสวยๆนะครับ เราก็จะเน้นเฉพาะตรงที่เราถ่ายนะให้ให้มันชัดนะครับ ข้างหลังมันจะเบลอเห็นไหมครับ นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมหน้าชัดหลังเบลอเห็นไหม ข้างหลังของข้างหลังข้างหลังนู้นนะ เห็นไหม มันก็จะเบลอนะครับ แต่ถ้าเราให้ข้างข้าง ข้างหลังนะมันชัดนะครับอ๋ออย่างนี้ข้างหน้ามันก็จะเบลอนะครับท่านชม เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมมันสามารถปรับได้นะครับ เห็นไหมมอเตอร์ไซค์จักรยานยนต์ใช่ไหมมันก็จะชัด เอาต้นไม้ให้มัน ชัดนะครับ ข้างหลังก็จะเบลออย่างนี้นะครับ ก็พยายามเน้นเน้นกล้องเน้นกล้องนะครับ กล้องที่เราถ่ายก็เน้นให้มัน ครับผม มาดูวิธีถ่ายกันเนาะนะครับผมนี่หน้าชัดหลังเบลอนะครับ ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปก็นำดอกไม้นะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกนะมา ทำเป็นคลิปเพื่อให้กับเพื่อนๆด้วยได้ดูกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะครับ กด แชร์ให้สุทัยชาแนลด้วยนะครับยังไงฝากด้วยนะครับ ต้นไม้สวยๆนะครับ ต้นไม้งามงาม งามงามขนาดเจ้า เราจะปรับตรงข้างหน้านะตรงนี้เลยตรง ใบไม้ตรงนี้มันจะชัดชัด เราจะโฟกัสเอาแต่ข้างหลังมันก็จะเบลอให้เรานะครับ สวยนะครับ ก็ลองนำไปทำไปปรับใช้ดูนะครับผม เป็นอะไรที่มันถ้าเราถ่าย เน้นๆถ่ายดูลองหัดฝึกหัดกันดูนะครับเพื่อนๆใช่ไหม ตรงที่เราโฟกัสอยู่ตรงนี้มันก็จะ ชัดนะครับ ข้างหลังมันก็จะมีเบลอให้เรานะครับ ก็พยายามนะครับให้กล้องมันนิ่งนะครับนิ่งๆนะครับ ที่จริงก็ไม่อยากแนะนำแบบเราถ่ายหน้าหน้าชัดหลังเบลอนะครับมัน บางคนมันคุม คุมมือเราคุมกล้องไม่ได้ว่าจะให้ชัด ข้างหลังมันจะเบลอให้นะครับ ต้องคุม คุมโทรศัพท์ที่เราถ่ายนะครับให้มัน นิ่งๆนะครับ อย่าให้มันอ่อนไหวนะครับแล้วก็ ข้างหลังมันก็จะเบลอให้เราเองนะครับผม ก็จะดูแล้วมันจะมีสีสันนะครับจะเป็นใบไม้ใบไม้นะครับก็ เรามาโฟกัสให้มันถูกจุดที่เราโฟกัส ข้างหลังมันก็จะเบลอเห็นไหมภาพมันก็จะทำให้มีมิติและสวยงามนะครับ ท่านผู้ชมฝึกหัดกันนะครับ ฝึกหัดกันนะครับถ่ายอย่างเงี้ย ก็นั่นแนะนำเพื่อนๆนะครับเวลาเราถ่ายรูปคนเหมือนกัน ให้คนยืนแล้วครับเราก็ ถ่ายแต่ก็พยายามจับกล้องให้มันนิ่งด้วยนะทีนี้ว่า มันเป็นลมเนาะลมพัดมานะเห็นไหม ท่านผู้ชมข้างข้างหลังอ่ะมันก็จะเบลอให้เราละนะครับ ก็เราโฟกัสเอาเฉพาะตรงข้างหน้านี้นะครับข้างหลังก็จะเบลอให้เราดูสวยงามมีมิติ นะครับผมถ่ายต่อไปก็เป็นถ่ายแบบให้มันนิ่งที่สุดก็ไม่ต้องว่าให้หน้าชัดหลังเบลอก็เป็นภาพธรรมดาใช่ไหม เราก็พยายามจับกล้องนะครับแล้วก็ หมุนไปนะครับ หมุนกับใบไม้เงี้ยหมุนวูชา นะครับหมุนไปหลายๆรอบแล้วก็หมุนกลับนะครับ นะครับ ก็จะเป็นมิติอะไรที่มันแปลกๆนะครับ ลองไปหัดถ่ายกันดูนะครับว่าการที่เราถ่ายมันสวยงามขนาดไหนนะครับ ตั้งกล้องให้มันดีนะครับตั้งจับมือถือผมใช้มือถือถ่ายตั้งในระบบ โฟร์ เค นะครับ แล้วก็หมุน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 โทรศัพท์เรา อ่ะหมุนไป <laughs> หมุนเนี่ยอาจจะไหวหน่อยนะครับสั่นๆหน่อย นะครับลองถ่ายดูนะครับอันนี้อันนี้ไม่ได้ตั้งให้มันเบลอนะครับ โอเคฝากชมคลิปด้วยนะครับผมติดตามกันนะครับสุทัย Channel นะครับ ช่วงนี้ไม่มีคอนเทนต์อะไรก็ขึ้นไลฟ์ขึ้นไลฟ์นะครับช่วงนี้นะครับ พยายามขึ้นไลฟ์ เอากิโลนะครับแล้วก็เอาคลิปสั้นๆมาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ เจอเจอกันทุกวันนะครับ แปดโมงเช้าไลฟ์สดนะครับ แล้วก็หนึ่งทุ่มตรงนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับบ๊ายบายตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ